สวัสดีครับ มาพบพ้อกับสังวาลงานปั้นอีกเนาะครับเนาะเมื่อนี้ครับ เมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับสังวาลงานปั้น เมื่อนี้ก็สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับเมื่อนี้แอดมินก็สิได้เอาตัวดีมาบอกเนาะ มาบอกมาเล่าสู่กันฟังเนาะครับเมื่อนี้เนาะ คือเมื่อนี้แอดมินก็ได้ตัวเด็ดตัวดีเนาะครับเนาะ ได้อยู่สองคู่เนาะครับ เมื่อนี้ที่เอาตัวเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมฟังเนาะครับเนาะ มาบอกมาเล่าให้สู่กัน ให้ ท่านผู้ชมเลยรับรู้เนาะครับเนาะเมื่อนี้ก็ได้ตัวเด็ดแล้ว คำละครับแต่ก็ห้องก็ได้ได้บางหันเนาะห้องก็ได้ตัวตัวเด็ดบางหันครับ ห้องก็ได้ตัวเด็ดบางหันครับ เมื่อนี้ก็ติมาบอกมาเล่าเนาะครับเนาะ มาเว้าสู่กันฟังว่าได้ตัวใดเนาะครับเนาะ ได้ตัวใดเมื่อนี้ก็ ก็เข้ากันพอดีครับ แอดมินก็ได้อยู่ เมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะเมื่อคืนนี่ก็ฝันได้เมื่อคืนว่านนี่ก็ฝันได้ ได้อยู่สองคืน คืนหนึ่ง คืนที่แรกก็ได้แปดสามหนึ่งเนาะครับเนาะ ได้อยู่แปดสามหนึ่ง คืนที่สองก็ได้สี่เจ็ดเนาะครับเนาะ แต่เมื่อนี้ก็พอดี พระอาจารย์เพิ่นมาแต่ทางวัดคำน้ำเย็นเนาะครับเนาะ วัด วัดวังน้ำเย็นเนาะครับเนาะทางอำเภอสามหมอ เพิ่นมาเพิ่นขึ้นมายามอาจารย์เพิ่นอยู่เทิงนี่ละ พอดีเพิ่นก็ แอดมินก็เลยก็บ่เคยได้ไปทักทาย กับพระกระดอนเนาะครับเนาะขึ้นมาก็มีแต่อาจารย์เพิ่นเป็นผู้ รับแขกเนาะครับเนาะมื้อนี้ ได้ไป พอดีไปต้อนรับแขกเพิ่นก็ได้ได้ถามตัวเด็ดนำเพิ่นเนาะครับเนาะว่าได้ตัวใดเนาะ แต่มันก็เข้ากันครับของแอดพอดีครับ เข้ากันครับ ถามว่าเพิ่นก็ได้แปดสามหนึ่งคือกันเนาะครับ กับสอง สี่เจ็ดเพิ่นว่าเนาะ แต่แอดมินเพิ่นได้แต่สี่เจ็ดสองตัว แต่อาจารย์เพิ่นได้สองสี่เจ็ด สามตัวแปดสามหนึ่ง อาจารย์เพิ่นก็ได้เข้ากันกับของแอดพอดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อวิจารณญาณเนาะครับเนาะ ในการรับชมคือแอดบอก เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เมื่อนี้แอดบอกเพื่อเป็นแนวทาง อาจารย์เพิ่นก็ห้องก็กลับไปบังหันครับ เพิ่นก็ห้องก็กลับไปบังหันละ เพราะว่า เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเนาะครับเนาะก็บอก แปดสามหนึ่งท่านก็เข้ากันกับของแอดพอดี ปกติก็แอดก็บ่ได้ถาม พระเขามาได้หลายองค์ก็บ่ได้ถามเนาะครับมีองค์นี้ก็ คือจังไดก็บ่ฮู้มีแต่อยากถามเพิ่นครับเมื่อนี้ครับก็ได้ได้ไปถามถามแล้วเพิ่นเข้ากันพอดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อไปรุ่นๆลองเบิ่งเนาะ รุ่นหวยรัฐบาลลองเบิ่งบัดเทียมัน เข้ากันบัดเทียมันถือมันตรงกันจังซี่ก็ ก็ลองลองเบิ่งเด้อครับเด้อเล่นๆลองลองเบิ่งทุ่มๆลองลองเบิ่ง เอา พุ่นละ จนวิทย์นีวิทย์ศิลป์พุ่นละ ลองลองเบิ่งนะครับเนาะ คือมือนี้ก็ได้เข้ากันคักโพด สาม เอ่อ แปดสามหนึ่งเพิ่นว่า พอดีแอดมินก็ได้เขียนไว้พอดีเอามาอ้างกันเลยครับแอดมินก็ถือกระดาษลงมาอ้างเลย อ้างว่ามันเข้ากันคักครับ สี่เกต ของแอดเขียนไว้ก็เข้ากันกับของอาจารย์ว่า สองสี่เกตเนาะครับเนาะมันก็เข้ากันอยู่ ก็ลองลองเบิ่งนะครับเด้อ <coughs> ครับส้มดอกไม้น้ำกันครับ ดอกไม้อยู่วัด ป่าด่านเม็กเนาะครับเนาะ ดอกไม้สวยงามครับอยู่วัดป่าด่านเม็กเนาะครับเนาะ วัดป่าด่านเม็ก อยู่ใกล้ๆหม่องแอด ปั้นพระนี่แหละครับช่วงนี้ก็เฮ็ดดอกบัวอยู่เก็บรายละเอียดดอกบัวเนาะครับเนาะ เก็บรายละเอียดดอกบัวนี่ครับ เก็บรายละเอียด ด้านนี้ครับเก็บรายละเอียดด้านนี้ครับยังต้นได้แล้ว มื้อนี้ก็เก็บไปเรื่อยครับ แต่พอดีอาจารย์ลงกลับบ้านก็เลยแอดมินก็เลยได้มา บอกมาเราสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะครับเนาะ ว่าคือเข้ากันคักแท้เนาะครับเนาะ เข้ากันคักกับของแอด คือแอดก็เขียนไว้แล้ว แอดก็ได้ลง YouTube ไปแล้วครับคลิปคลิปหนึ่งนะครับเนาะ คลิปหนึ่งที่ไปเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ แปดสามหนึ่งแอดก็ได้ลงไปแล้ว คลิปก่อนลงไปแล้วครับคลิปนั้นครับแปดสามหนึ่งแต่มือนี้ก็ มาบอกอีกเทื่อสองเนาะครับเนาะ เพราะว่ากับอาจารย์เพิ่นก็ขึ้นมากับพอดี ถามในไทยกันว่า เลขที่ออกตัวใดงวดนี้เนาะอยากได้ตัวเด็ด ตัวดีน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ วัดเพิ่นก็วัดวังน้ำเย็นเนาะครับเนาะ อยู่ทางอำเภอสามหมอทางนกกรุงธรรมาเพิ่นละ อยู่ใกล้ๆกันล่ะกับวัดทำทำคลองเนาะครับเนาะวัดทำคลองเพิ่นขึ้นมายามมื้อนั้นเพิ่นก็ บอกอยู่แต่ก็บ่เขาเนาะครับเนาะ ปเทียวัดวังน้ำเย็นเขาก็ลองๆเบิ่งเด้อครับเด้อ เพิ่นก็ขึ้นมาทั้งสองอาจารย์เพิ่นละ เพิ่นก็เคยได้อยู่ตลอด อาจารย์ใดก็เข้าตลอดเนาะครับเนาะแต่ละอาจารย์ก็เข้าทุก ทุกอาจารย์แต่ งวดนี้ เพิ่นขึ้นมาบอกสิกอาจ ที่เข้าบ่แน่เนาะครับเนาะมันเข้ากับของแอดอยู่พอดีได้ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะลองลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ลองลองเบิ่งขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ ลองลองเบิ่งหวยรัฐบาลของเฮานี่ละ เพราะว่ามันก็เข้ากันคัก แอดก็พอดี ได้ถาม อาจารย์เพิ่นก็เพิ่นก็ลงเมียบางหันครับอาจารย์ครับ เพิ่นขึ้นมายามเพิ่นก็ลงเมียเนาะลงเมียบางหันก็เลยได้ ว่าท่านได้คำเนาะครับเนาะช่วงนี้สิบเจ็ดนาฬิกาก็ สิบเจ็ดกว่าๆไปละ แอดมินก็ว่าว่าท่านได้ค่ำก็ ยังถ่าย YouTube ได้เนาะครับเนาะ แอดมินก็เลยมาบอกมาเรา ให้ท่านผู้ชมฟังเนาะครับเนาะว่า เลขจังใดคือเข้ากันคักเนาะครับเนาะ พอดีลงไปถามมาแล้วมันเข้ากันเป๊ะกับของแอดเขียนไว้ แอดเขียนไว้กับแปดสามหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าก็ได้ลงไปแล้วคลิป คลิปแรก ช่วงแอดมินไปเก็บเห็ดเนาะครับเนาะในป่าก็ได้เว้าไปแล้วเนาะ แปดสามหนึ่งเนาะได้เว้าไปแล้วแต่ก็ มาลงอีกคลิปที่สองเนาะครับเนาะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็เว้าเขาเพิ่นก็ได้เข้ากัน ตัวเดียวกันเนาะ ตัวเดียวกันกับของแอดแอดก็ได้ ได้สี่เจ็ด สี่เจ็ดคือสี่หก ก็ลองลองเบิ่งเด้อครับเด้อลดลงมา สี่หกสี่เจ็ดคือหกสี่ สี่หกหกสี่ก็ ซื้อขึ้นซื้อลงไปนะครับเนาะ พอแอดมินก็บอกเพื่อเป็นแนวทาง แปดสามหนึ่งเนาะครับเนาะเข้ากันเป๊ะ สองสี่เจ็ด แอดก็ได้สี่เจ็ดเนาะครับแต่บ่ได้สองน้ำหนาเนาะได้สี่เจ็ด แต่ของอาจารย์เพิ่นได้สองสี่เจ็ด บ่ได้ถามเนาะครับว่าบนหรือล่างเนาะครับเนาะสองสี่เจ็ด แปดสามหนึ่งบ่ฮู้เนาะครับเนาะแต่ก็ ให้ท่านผู้ชมนั่น ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเด้อครับเด้อ ซื้อกลับน้ำเนี่ยล่ะบ่กลับตับแตกเพิ่นว่า ซื้อกลับซื้อขึ้นซื้อลง หกสี่สี่หกสี่เจ็ดเนาะครับเนาะแอดมินก็ได้สี่เจ็ด แต่ถ้าหาก มาเข้ากันเป๊ะๆจังซี่เนาะครับ แอดมินก็คงคิดว่าคงตีบ่พลาดเนาะครับเนาะให้ลุ้นๆน้ำกันเนาะครับเนาะ ลุ้นน้ำกันเบิ่งงวดนี้ครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะครับเนาะ <coughs> ครับส้มพระใหญ่น้ำกันเนาะครับเนาะส้มพระใหญ่น้ำกัน ช่วงนี้ก็ เก็บรายละเอียดของดอกบัวเนาะครับเนาะเก็บรายละเอียดของดอกบัว ดอกบัวกับพระท่านแล้วอีกจักสี่ห้ามื้อครับคงติแล้ว อีกจักสี่ห้ามื้อคงติแล้วก็ติได้แต่งองค์พระน้อยเนาะครับเนาะ องค์พระน้อยแต่งองค์พระน้อย ทั้งสององค์เนาะครับเนาะ ดอกบัวอีกสี่ห้ามื้อคงติแล้ว เมื่อนี้ก็พอดีอาจารย์เพิ่นก็พอดีเลยครับ ช่วงตอนเช้าเพิ่นมายามอาจารย์เนาะมาจะยามอาจารย์ แต่ก็ค่าเฮ็ดดอกบัวอยู่บ่ไปบ่ได้ไปถามไทยเพิ่นบ่ได้ไปทักเพิ่นเนาะครับเนาะช่วงนั้น แต่ก็ เห็นเพิ่นออกไปขมวง ทั้งสององค์ละ บัดเพิ่นออกไปแล้วจังคิดพ้อว่าโอ้ บ่คิดพ้อถามเลขนำเพิ่นว่าซั่น เพิ่นสิกลับมาอีกบ่เนาะคิดในใจเนาะแอดมินก็เฮ็ดงานไปก็คิดในใจอยู่ พอดีตอนแลงเพิ่นก็พอดีเข้ามาครับพอดีเข้ามาพอดี ก็ได้ได้ไปถามตัวเลขตัวดีนำเพิ่นเนาะ ไปถามแล้วแล้วเพิ่นเข้ากันเป๊ะเลยกับของแอด ของแอดก็เขียนไว้แล้วครับแปดสามหนึ่งได้ลงคลิปไปแล้วเนาะครับ เก็บเห็ดอยู่ในป่าพุ่นละก็ได้เว้าไปนำอยู่ ได้บอกท่านผู้ชมไปนำเนาะช่วงเก็บเห็ดไปกับแปดสามหนึ่ง แต่เพิ่นเพิ่นก็ได้แปดสามหนึ่งคือกันครับ ตัวที่สองสองสี่เจ็ดว่าซั่นตัวที่สองเนาะ เฮ้ย ตัวที่สองก็เข้ากันครับของผมแท้แอดมินแอดมินว่าเนาะ ก็เลยไปเอาตัวหนังสืออันที่เขียนไว้เนาะครับเนาะเขียนอยู่กระดาษเอามาอ้างเพิ่นเลย แอดมินได้สี่เจ็ดเพิ่นได้สองสี่เจ็ด เพิ่นก็ได้แปดสามหนึ่ง แอดมินก็เขียนไว้แล้วแปดสามหนึ่งเอามาอ้างเลยครับ บ่เคยได้เอาเอามาอ้างกันจังซี่หัวก็เอามาอ้างหัวควรกันเนาะครับเนาะมันเข้ากัน ลองลองเบิ่งเด้อครับเด้อเพราะว่ามันเข้ากันคักครับ มันเข้ากันคักเนาะ ลองลองเบิ่งคอยท่านผู้ชมพิจารณาญาณในการรับชมนะครับเด้อ พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าหาก หวยรัฐบาลมีก็เรียกเรียกลองลองเบิ่งเรียกเอาเนาะครับเนาะ สองสี่เจ็ดคือสี่เจ็ดนะครับ แปด สามหนึ่งเนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งเด้อครับเด้อ หาซื้อไว้งวดนี้ละ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วเนาะครับเนาะหกสี่ละ หกสี่คือสี่หกเนาะครับเนาะ <laughs> ซื้อกลับซื้อขึ้นซื้อลงเด้อครับเด้อ ซื้อขึ้นซื้อลงซื้อกลับนำ บัดเทียเป็นจังบุญเฮาเนาะครับเนาะบัดเทียปลดหนี้ปลดสินได้ บางเทียบางที่มัน มันเข้านะครับเนาะ ประจวบเหมาะกันคักกับของอาจารย์ครับเพราะว่าของของอันแอดก็ได้เขียนไว้ แปดสามหนึ่งเนาะครับเนาะกับสี่เจ็ด พอได้ถามอาจารย์แล้วมันเข้ากันเป๊ะแอดมินเนี่ยย่างไปเอา กระดาษที่เขียนไว้มาอ้างเลยเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเข้ากันครับ มันเข้ากันคักแล้ว งวดนี้นะครับอย่าลืมนะครับเด้อแอดมินมาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ถ้าหากท่านผู้ชมถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะครับเนาะที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปอีก ถ้าหากจังใดก็ <coughs> รุ่นรุ่นล่องล่องเบิ่งเนาะครับเนาะรุ่นหวยรัฐบาลนำกัน ประเทียเป็นจังบุญได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะครับเนาะ เพราะงานเฮ็ดงานทำก็หายากซุมื้อนี่ก็โรคโควิด สุดท้ายนี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ขอให้อายุวรรณะสุขภละ อายุนั่นก็ให้มันพันปีให้ขามลวงเด้อครับเด้อ สัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะขี้เกียจจังไร น้อยใหญ่นั่นให้หายจ้อยจากตัวท่านผู้ชม ทุกๆคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ